บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คำที่ 341-360 ตันใจ ตั้วเตี้ย ต้านทาน ตาน้ำ ตำนาน ตำบลมะเตวะ ตีคลี ตึกราม ตึง เต้นกำรำเคียว แตกระแหง โต้ตอบ ใต้ถุน ไต่ ไต่ตอง ถดถอย ถนัด ถมึงทึง ถ้วยชาม ถวาย